ก่อนที่เราทำธุรกิจเนี่ยเราคงต้องพยายามที่จะเข้าใจก่อนว่าจริง ๆ แล้วสามารถทำได้จริงไหมใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าต้องลงทุนลงแรงทำไปแล้ว โดยที่ยังไม่ศึกษาก่อนเนี่ยก็จริงๆเราไม่ไม่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับผมแม้กระทั่งที่เราบอกว่าเฮ้ยอยากทำธุรกิจอะไรลองทำเลยทันทีนะครับว่าทำเลยทันทีอาจจะเป็นการมาทำ feasibility study ทันทีก่อนแล้วค่อยลงมือทำนะครับสมมติเราอยากจะเปิดร้านอาหารวันหนึ่งเนี่ยต้นทุนค่าเช่าเราเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมฮะค่าเช่าต่อเดือนเป็นเท่านี้ ค่าพนักงานต่อเดือนเป็นเท่านี้ ค่าน้ำค่าไฟต่อเดือนเป็นเท่านี้ พอเราได้ต้นทุนทั้งหมดมาแล้ว เราก็ต้องมานั่งดูว่ามี สามสิบ วัน สามสิบ วันเนี่ยวันหนึ่งเราต้องขายให้ได้อย่างน้อยเท่าไหร่ถึงจะคุ้มต้นทุนทั้งหมดที่เราทำพอเราบอกว่าวันหนึ่งต้องขายให้ได้เท่านี้ในความเป็นจริงคือ ราคาขายกับกำไรของอาหารแต่ละจานเนี่ยเฉลี่ยต้องมีลูกค้าเข้ามากี่คนต้องขายกี่จานอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่า feasibility study นะครับผมสมมติคำนวณแล้วขาดทุนเจ๊งก็ไม่ไม่จำเป็นต้องไปเปิดร้านนี้ก็ต้องมานั่งปรับปรุงตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราทำสำเร็จอันนี้เรียกว่าเจ๊งในกระดาษนะครับ